หอระฆัง นี่ภายในวัด สวยสง่างาม ตึกธรรมเจดีย์ ตึกธรรมเจดีย์ โน่นตึกนั้นก็มีความสวยงาม สถาปัตย์ ที่คนที่มีรถเข็นก็สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ ศาลานี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นไปจะมีอะไรบ้างล่ะครับ โอ้โหพระเกจิอาจารย์ หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีคำสอนต่างๆอยู่ตามฝาผนัง เป็นหินอ่อนเรียบร้อยนะครับ หลวงปู่จันทร์ หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น ครับนี่หลวงปู่มั่นนะครับศักดิ์สิทธิ์ นะฮะหลวงปู่พระธรรม เจดีย์ หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่ปิ่น นะฮะ และก็หลวงปู่ดุล นะหลวงปู่ เทส หลวงปู่บุญมาหลวงปู่ชอบ หลวงปู่หลุย นะหลวงปู่แหวนนะนะเราจะได้จำหน้ากันได้นะครับหลวงปู่แหวนนะฮะเนี่ยครับ หลวงปู่ บุงมานะครับหลวงปู่คำดี หลวงปู่สิม นะพระอาจารย์วัน และก็ พระอาจารย์จวนนะครับนี่ก็เป็น ศาลาแห่ง ประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ บริเวณด้าน ซ้ายและกลับไปด้านขวาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ขวานะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปด้านขวาก็จะมี พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับไปดูกันว่า เป็น หลวงพ่ออะไร นะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของทั้งประเทศก็มาอยู่กันที่นี่เองนะครับ นี่ นี่เป็นหลวงปู่ หลวงปู่ฟั่นนะครับนะแล้วก็จะมีคำสอน ของพระอาจารย์นี้นะครับ ทำไว้อย่างดีทีเดียวนะครับนะฮะ มีสปอตไลท์เรียบร้อย ไปดูทางด้านอีกด้านหนึ่งครับ อีกมุมหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้เยอะมาก นี่เท่ากับผมพา พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเดินทางท่องเที่ยว เฉพาะวัดโพธิสมภรณ์อย่างเดียวนี่นะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควร มีขึ้นได้สองข้างทางด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับที่อุดรธานีวันนี้ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไป นะครับ นี่ผมดูทางด้านของด้านหลังนะที่ผมขึ้นมานะครับ ก็ยังมีความสง่างามสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ สละลังกา นะฮะชื่อสละลังกาเนี่ยต้นสละ มาจากลังกา นะก็ ดูแล้วเนี่ยเริ่มจะออกลูกแล้วต้นสละเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามเหมือนกัน นะเติบโตขึ้นมาน่าจะ ลูกใหญ่กว่านี้นะครับ อ่ะ มาทางด้านของมุมด้านขวามือ นะ หลวงตามหาบัวนี่เลยนะครับ หลวงตามหาบัวอยู่ตรงนี้เองครับนมัสการหลวงตามหาบัวครับ อ่ามาดูทางด้านนี้เป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะครับ ว่าเป็นศาลาอะไร มีอะไรอยู่บ้าง คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็น่าจะ ต้องการอยากจะรู้เหมือนกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่า ผมก็จะขึ้นไปดูครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับโอ้ มีพระพุทธรูป เรียกว่าพระพุทธอะไรล่ะครับ พระพุทธ กิตติธรรมญาณนะนี่แหละครับ ซึ่งก็จะ มี อาม เนี่ยมานมัสการ ให้กับหลวงปู่แหวนด้วยนะครับมาเป็นประธานเปิดอาคารหลังนี้โดยซ้ำไป เนี่ยครับเจิมตรงนี้ อย่างนี้ครับ ภาพประวัติศาสตร์ เรียบร้อยครับ นอกจากนั้นมาดูในห้องนี้ครับ ห้องจัดแสดงประวัติของวัด โพธิสมภรณ์ ในการก่อสร้างอยู่ตรงนี้เอง ประวัติการก่อสร้าง นี่ มีผู้บริจาค เป็นสิบสิบล้าน รายนามผู้บริจาคขอบคุณผู้บริจาคนะครับยอดประมาณ สองหมื่น ต่อคน นี่รายนามผู้บริจาคมีอยู่มากมายเหลือเกิน อยู่ที่นี่ นะฮะ ทั้งหมดเนี่ย วัดเนี่ยเกิดจากการบริจาคของผู้คนทั่วไปนะครับ นี่เป็นรูปจำลอง นะพระบรมธาตุเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิของหลวงปู่มั่น นี่ ที่ไปที่มา ของวัด ของเจดีย์ สร้างเจดีย์ถือว่าได้บุญใหญ่มหาศาลจริงๆนี่พระบรมสารีริกธาตุเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะฮะนี่แหละครับบรรจุเอาไว้ที่นี่ ครับ มีการประชุมสัมมนา ในการที่จะมีการจัดตั้ง จัดสร้างก็มีทั้งฆราวาสมีทั้ง เอกชน นี่บรรยากาศของการจัดสร้างในสมัยก่อนนะครับ โครงสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะรวมแล้วเนี่ยใช้เงินประมาณหกสิบกว่าล้านบาท นี่วิธีการวางศิลาฤกษ์ เห็นไหมครับผู้คนมากันอย่างมากมายครับครับ นี่คือหอประวัติศาสตร์ของการสร้าง พระบรมธาตุเจดีย์ นะครับแห่งวัดโพธิสมภรณ์นะครับ นี่แหละครับ ปุ๊บนี่ เดินผ่านบริเวณของรอบๆเจดีย์ครับ พระบรมเจดีย์ ก็จะมีคำสอน ต่างๆบันทึกเอาไว้เป็นคำสอนนะครับ มากมาย นะแผ่นใหญ่ขนาดใหญ่ นี่ก็เป็นคำสอนของพระอาจารย์มั่น นะครับนี่เห็นไหมฮะ เอาละครับ ตรงนี้ รอบๆบริเวณนี้ก็จะมีบันไดอีกหนึ่งบันได ที่จะขึ้นไปดูชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไร มีคาถา ธรรมบท กายนี้ไม่นานหนอจัดนอนทับแผ่นดิน ปราศจากวิญญาณ อันบุคคล ทิ้งเสียแล้วราวกับว่าท่อนฟืนไม่มีประโยชน์ นี่เยอะแยะมากมายนะ ผมจะขึ้นไปดูชั้นบนอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้อากาศสดใสสดชื่นจริงๆครับตอนเช้าเนี่ยนะครับ มาที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย มาวัดโพธิสมภรณ์เนี่ยถึงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสมาที่นี่ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับขึ้นมาข้างบน รอบๆพระเจดีย์เนี่ยมันเป็น เมืองที่สวยงามมากของจังหวัดอุดรธานีเนี่ย นะดูไปแล้วจะมีพระอุโบสถ ที่มีความสวยงาม ธรรมชาติดีมากนี่ในกลางเมืองอุดรธานีนะครับ ต่อไปทางโน้นน่าจะเห็นศาลากลางหรือยังไงเนี่ยนะครับ โอเคลองเข้าไปข้างในสิครับมีอะไรบ้าง โอ้โห นี่ พระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับอืม สวยงามมากๆเลยครับ และก็มีจิตรกรรมฝาผนังอยู่ด้วย เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้า นี่แหละครับ บนฝาผนังเนี่ย มีการ วาดภาพไปอย่างสวยงามจริงๆท่านที่ยังไม่เคยมาก็ถ้ามาอุดรธานีแล้วก็ลองมาแวะดูกันแล้วกันครับ สวยงามมากนะครับ นี่สมเด็จพระเทพ ก็เสด็จมาเป็น อองค์ประธานเปิดฉลองสมโภช นะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา แปดจุดสามศูนย์ นะครับ โอ้โห สุดยอดสวยงามมากครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตไว้หน่อยนะครับ ก็จะมีคำบูชาอยู่ครับนี่ บูชาที่บ้านเราก็ได้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อหังวันทามิทิติภติติถาพุทธายาโตสัตตาภูวาเวสัพเพโกเรปนมะ ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประดิษฐ์อยู่ณพระบรมธาตุเจดีย์ แล้วก็เสร็จภารกิจก็เดินลงครับ นะมีกี่ก้าวแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่